สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ หกโมงกว่า <laughs> อาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาอากาศเปลี่ยนแปลงมากโอ้ คนแก่คนเฒ่าบอกค่อยไหวเนอะ หมดแฮงเลย กาแฟเจ้า <laughs> กินกาแฟก็ยังบ่ค่อยลำเลย บางทีแก้วกินได้สองวันอะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องกายก็ หยุดโรงเรียนแล้วเจ้า น้องกายก็เป็นหนุ่มแล้วเนาะ จะเริ่มไปเรียนรอดอละ รอดอ <laughs> เดี๋ยววันที่ วันที่สองเมื่อเช้าปี้ ปี้กับหลานกลับมาละ เกียงคำกับลูกสาว มาหกวัน ลูกสาวมาสามวัน กลับไปทำงานแล้วก็ให้เพื่อน มาอยู่เป็นกู้แม่ <laughs> เคียงข้ามเป็น ชอบเป็นหัวใจเต้นแรงเจ้า น้องเขยป้าซัก ป้าก้ากาแฟกาดกองทราย เป็นหัวใจเต้นจ้า <laughs> พี่สาวเป็นหัวใจเต้นแฮง ตอนนั้นสบายดีเนี่ยโอ้โหกวาดฝุ่นพอแบบมีสักเม็ด พอแบบสบายมานี่อืม ขาดยาตัวเจ้า เอายาหายไปตัวหนึ่ง ยาระงับปลายประสาท เลยอ่ะมันจะชาๆเจ้า ดิ้นก็บ่ได้มันตึง มันล้างเท้า ชาๆ วันๆก็อยู่ตึกเนี่ยเจ้าตึกชายคานะเจ้า วางแล้วมานี่ ส่วนมากจะอยู่ในที่นอน <laughs> เดี๋ยววัน วันไหนอะ วันอาทิตย์ จะเข้าไปนอนในบ้านนะเจ้า เข้าไปนอนในบ้าน อยู่กับพี่สาว ตื่นเช้ามาก็ ดื่มกาแฟอู้กันละอู้กันดื่มกาแฟละ <laughs> หกเจ็ดวัน <coughs> ปีนี้ได้ได้ปีปลายเจ้า ปีแล้วมา ปีแล้วเมษา มาเจียงใหม่ อ่ะ ปิ๊กไป คุณเหลนเอาการ์ดเจิญแต่งงานไปแจก อ้าว ได้ปิ๊กมาแหม <laughs> แต่งเจียงใหม่เจ้า ก็เลยได้ปิ๊กมาเจียงใหม่แหม แล้วเราก็ เป็นวันสุดท้ายที่เดินได้ก็คือ แต่งงานคุณเหลนนั่นน่ะ วันที่สิบเจ็ดเมษายนน่ะ ได้ปีปลายแล้วเจ้า ที่เดินมาได้เนี่ย <laughs> ก็หากายภาคบำบัดได้ได้เตื้อเดียว พอดีนอกน้ำตาล น้ำตาลลดเหลือสามห้า ก็เลย อยู่ อยู่โรงยาได้หลายวันอยู่ ก็เลยหยุดสปะสเปด หยุดหยุดทุกรายการ เนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเริ่มแล้วเจ้า หรือว่ารอให้คนกรุงเทพปิ๊กไปก่อน แอวเป็นกู้เพิ่นก่อน <laughs> Coffee <laughs> ตูบแม่ไม้บ่ได้กวาดเนาะวันน้องกายกวาดให้วัน <coughs> เมื่อวันอาทิตย์ <laughs> โอเคเจ้าสวัสดีเจ้า อู้